นี่นี่อย่าลืมกด subscribe ให้เขาด้วยนะ ตอนนี้มีเสื้อวันหยุดสุดฟินมาขายแล้วนะ ถ้าอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรา ซื้อเลย อยากขาย
สวัสดีค่ะ มาพบกับสาวันหยุดสุดฟิน ช่วงวันหยุดรีวิว วันนี้สามีสินค้ามารีวิวอีกแล้ว นั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลย ไฟฉายนั่นเอง อาจจะงงว่าไฟฉายธรรมดาธรรมดาอันนี้จะมารีวิวทำไม เดี๋ยวสาจะบอกว่าตัวนี้มันไม่ธรรมดายังไงค่ะ ก่อนอื่นเลย กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งให้ด้วย แล้วถ้าที่พักร้านอาหารสถานที่ท่องเที่ยว รวมถึงใครมีสินค้าอยู่ในมือ อยากให้สายรีวิว ติดต่อเข้ามาที่ Inbox Fanpage Facebook วันหยุดสุดฟิน ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ ตอนนี้ไปดูกันเลยค่ะ อันนี้ก็คือไฟฉายที่สาพูดถึงนั่นเองนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้เรียกได้ว่าดีไซน์สวยมากๆเลยนะ เล็กกระทัดรัด บางคนอาจจะบอกว่า เอ้ย จะมารีวิวทำไมแค่ไฟฉาย อย่าลืมสิคะว่าถ้าไฟดับขึ้นมา เราก็ต้องมีไฟฉายใช่ไหมแอบกำลังจะเถียงสาอีกแล้วใช่ไหมว่า มีมือถือ มือถือก็มีไฟฉายก็กดปุ่มไฟฉายในมือถือคุณสิ ใช่ อันนี้สาไม่เถียง แต่อย่าลืมนะ <laughs> ว่าถ้าไฟมันยังไม่ติด และคุณใช้โทรศัพท์คือเปิดไฟฉายในมือถือของคุณ ใช้ไปใช้มา นอกจากไฟมันจะไม่สว่างเท่ากับไฟฉายแล้วนะ ใช้ปุ๊บ ไฟหมด ทำยังไงล่ะ โทรศัพท์ติดต่อใครไม่ได้อีก หนักกว่าเดิม ฉะนั้นก็ต้องมีไฟฉายแบบนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งไฟฉายตัวนี้นะ นอกจากจะดีไซน์สวยแล้วนะ เห็นไหม มันยังสามารถใช้งานได้เรียกได้ว่าความสว่างเนี่ยชนะเลิศเลยสำหรับสานี่คือลองมากับตัวเองแล้วชอบเรียกว่าชอบมากๆ หากใครสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ Inbox Fanpage Facebook วันหยุดสุดฟินที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะจ๊ะ ซึ่งไฟฉายตัวนี้นะคะ มีทั้งหมด สอง สีด้วยกันก็คือสีเขียวมิ้นท์กับสีที่สาเอามาให้ทุกคนดูนั่นก็คือสีชมพูหวานแหววนั่นเองนะคะ ขนาดของเขาเล็กกระทัดรัดมากๆเลย ความสูงของเขานะคะอยู่ที่ สิบหกเซนติเมตรแล้วตัวนี่ค่ะหน้าจอของเขาก็คือเรียกว่าไฟฉายของเขาตรงเนี้ยความกว้างอยู่ที่ ห้าเซนติเมตรเท่านั้นนะ บอกได้เลยว่ามันดียังไง นี่ให้ดูก่อน ปุ่มข้างหน้าของเขาเนี่ยนะ มีปุ่มเดียวเท่านั้น คือเรียกได้ว่าใช้งานง่ายและสะดวกมากๆ จะเปิดจะปิดก็คือปุ่มเดียวปุ่มนี้นั่นแหละ เปิดครั้งหนึ่งเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนแล้วกัน อ่ะส่องมาที่มือ นี่นะ เห็นไหมเอ่ย เปิดครั้งเดียวก็คือไฟจะออกด้านล่างแบบนี้ นี่นะ ส่วนเปิดอีกครั้งหนึ่งปุ่มเดียวกัน นี่ไฟจะออกไปทาง เห็นไหมด้านบน อ่ะเดี๋ยวหันหันข้างอย่างนี้ให้ดูแล้วกันให้ดูมือของสาเห็นไหมเอ่ย ใช้แค่นั้นเองแล้วกดอีกทีนึง ก็ปิดแค่นี้เรียกได้ว่าง่ายและสะดวกมากๆเลย รวมถึงค่ะอ่ะให้ดูด้านข้าง ตัวนี้ค่ะ มันสามารถชาร์จไฟแบบเรียกว่าใช้สาย USB ซึ่งมีแถมมาด้วย นี่ แถมมาในกล่องแบบนี้เลย นี่ใส่กันมาแบบนี้เห็นไหมเอ่ย ดีมากๆ อ่ะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะ คือถ้าสมมุติสายตัวเนี้ยใช้ไปใช้มามันพังหรือว่าสั้นเกิน เราไม่ชอบ เราใช้สายที่เราใช้กับตัวโทรศัพท์ของเราอะใช้ได้เลย อ่ะ ความยาวของสายพอมองเห็นไหมเอ่ย ประมาณนี้ อ่ะ ถ้าเทียบกับ <laughs> ให้ดูจะพอมองเห็นไหม นี่ ก็เท่ากับไฟฉายสักสามกระบอกได้เนาะ หัวของเขาก็คือเป็นหัว USB แบบนี้นะ ก็คือฝั่งหนึ่งเอาไปเสียบกับปลั๊ก ซึ่งหัวของปลั๊กนะคะ ก็เป็นหัวปลั๊กที่เราเสียบกับโทรศัพท์ปกตินั่นแหละ เนี่ยตัวสายเสียบเข้าไป แบบนี้ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนี่ที่เป็นหัวเอาไว้เสียบเข้ากับตัวไฟฉายของเขา นี่เห็นไหมคะ ฝั่งนี้เสียบเข้าไปแบบนี้ นี่แค่นี้ค่ะ แล้วก็สามารถไปเสียบปลั๊กไฟบ้านใช้ได้ทุกที่เลย เรียกได้ว่าพกพาไปได้สะดวกมากๆ หรือถ้าเราไม่มีปลั๊กไฟก็แค่ถอดหัวนี้ออก ปุ๊บ แล้วไงล่ะ ใส่กับ power bank ของเราจะเป็นขนาดไหนไซส์ไหนได้หมดไม่เกี่ยงเนาะ ถ้าไฟไม่เต็มเห็นไหมเอ่ย จะเป็นสีแดง พอมองเห็นหรือเปล่า เนี่ยข้างหน้าจะเป็นสีแดงแบบนี้ แต่ถ้ามันเต็มตัวไฟตรงนี้นะ นี่จะขึ้นเป็นสีเขียว ก็คือชาร์จเต็มเรียบร้อยแล้ว ซึ่งชาร์จครั้งหนึ่งเนี่ยใช้ได้ถึงประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงเลย เรียกได้ว่าเปิดกันยาวๆเลยนะ แล้วไฟที่เปิดอยู่เนี่ย อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูอีกที เนี่ย แสงที่ส่องเนี่ย คือเรียกได้ว่าถ้าเปิดเวลากลางคืนอะสว่าง เรียกว่าสว่างมากๆเลย อีกปุ่มหนึ่งที่บอกว่ากดมาแล้วไฟขึ้นตรงนี้ จะใช้เพื่ออะไร เวลาเราอ่านหนังสือหรือว่าเล่นโทรศัพท์ในเวลากลางคืนเนาะ เปิดเอาไว้ แล้วก็ตั้งไว้อย่างเงี้ยแหละปกติ แล้วก็เล่นโทรศัพท์มือถือไป ข้างบน นี่เห็นไหมเอ่ย มันจะมีรูช่องให้ใส่ คือเราสามารถเอาเชือกมาเกี่ยวได้ เกี่ยวเพื่อสมมุติบางคนจะพกไฟฉายไปกางเต็นท์ อ่า เราก็ใช้เชือกเกี่ยวตรงนี้ แล้วก็ห้อยต่องแต่งไว้อย่างนี้ แล้วเราก็เปิดไฟ นี่ตรงนี้ข้างบนกดสองที แค่นี้สว่างทั้งเต็นท์เลยนะ อันนี้สาลองใช้มากับตัวแล้วเนาะ เป็นไงคะ กับไฟฉายตัวนี้ ดีไซน์สวยเก๋เล็กกระทัดรัด มีสีสองสีให้เลือก สีเขียวมิ้นท์กับสีชมพูหวานแหววแบบนี้ หากใครสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ นี้กับสีเขียวมิ้นท์นะคะ เดี๋ยวสาจะเอาภาพขึ้นมาให้ดูเนาะ สองที่สามองเห็นนั่นก็คือ นี่เห็นไหมคะว่า มันเล็กไม่พอ มันไม่ต้องใช้ถ่านเป็นก้อนๆ หรือว่าขนาดของมันไม่ใหญ่เทอะทะเหมือนไฟฉายรุ่นสมัยก่อนๆเนาะ ใช้เพียงแค่สาย USB เท่านั้นก็สามารถชาร์จกับ power bank ก็ได้ ชาร์จกับไฟบ้านก็ดี พกพาไปชาร์จได้ทุกที่ เรียกได้ว่าเมื่อไหร่ที่ไฟดับปุ๊บหยิบมาใช้ได้สะดวกสบายแน่นอนนะคะ การใช้งานของเขานะคะ ง่ายมากๆ มีปุ่มเดียวเท่านั้น ทุกเพศทุกวัย เด็กผู้ใหญ่คนแก่ใช้ง่ายใช้ได้หมดทุกคนเลยนะ กดปุ่มเดียวเปิดปิด กดปุ่มเดียวไฟข้างล่างติดไฟตรงกลาง ไฟอ่านหนังสือก็ติด เรียกได้ว่าง่ายและสะดวกต่อการใช้งานมากๆ นี่ด้านบนค่ะ สามารถใช้เชือกห้อยติดกับเต็นท์ได้นะ เวลาเราไปกางเต็นท์แคมปิ้งห้อยเอาไว้แบบนี้ แล้วก็เปิดไฟเป็นไฟอ่านหนังสือ ไฟนี่สว่างรอบเต็นท์เลย เห็นไหมคะว่ามันดีมากๆเลย หรือถ้าบางทีนะ เราพกไปใช่ไหม แล้วเราอยากจะถอดตรงเชือกนี้ออก แล้วก็มาใช้ ไฟปกติคือไฟส่องทาง สามารถส่องทาง เรื่องการใช้งานของเขานะคะ บอกได้เลยว่าชาร์จครั้งเดียวสามารถใช้งานได้ยาวนานจริงๆนะ สาเปิดทิ้งไว้เนี่ย เปิดอ่านหนังสือ หรือว่าจะเปิดเล่นโทรศัพท์เนี่ยตอนกลางคืนเนี่ยใช้ได้นานมาก สำหรับข้อเสียไฟฉายตัวนี้ที่สามองเห็นเลยนะคะ ก็คือเนื่องจากไฟมันสว่าง มันเป็นข้อดีก็จริง แต่ถ้าเราหันไฟที่เป็นไฟอ่านหนังสือ ไฟที่เราเล่นโทรศัพท์ก็ดีเนี่ย หันเข้ามา ตาโดยตรง แล้วเรามองไปเนี่ย บางทีอาจจะทำให้รู้สึกระคายเคืองตาแสบตา แล้วก็เป็นอันตรายต่อดวงตาเราได้ ฉะนั้นเวลาเราใช้งานทุกครั้ง เปิดในเวลากลางคืนเนี่ย ให้หันแสงไปทางทิศทางอื่น ไม่ต้องเข้ากับเนี่ยดวงตาเราโดยตรง อาจจะหันข้างหันเฉียงไป เพราะว่าแสงตัวนี้มันสว่างมาก ยังไงก็มองเห็นอย่างแน่นอนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับไฟฉายพาสเทลดีไซน์สวยแบบนี้นะคะ หากใครสนใจนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ Inbox Fanpage Facebook วันหยุดสุดฟินที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะ ตอนนี้ฉันต้องขอตัวไปก่อน ก่อนจากกันอย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งให้ด้วย แล้วครั้งหน้าสาจะมารีวิวสินค้าตัวไหน ห้ามพลาดต้องมาดูให้ได้ค่ะ วันนี้ขอตัวไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย